สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ วิธีรับมือกับคนที่คิดลบ คนที่คิดลบก็คือคนที่กำลังมีความทุกข์ คนที่กำลังคิดมาก วิธีรับมือกับคนที่คิดลบเนี่ย จริงๆอ่ะ เรารับมือกับเขาไม่ได้หรอก เราก็ควรที่จะหันไปคุยกับคนอื่น หรือไม่ก็ถอยออกมา เหมือนกับว่าเจอคนที่กำลังเป็นบ้า เจอคนที่แบบเคยเห็นคนที่แบบลูกเพิ่งตายไหม คนที่แบบเพิ่งจะเสียลูกไป คนที่แท้งลูก หรือคนที่แบบลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันเนี่ย หรือคนที่แบบถูกคนรักทอดทิ้ง ผู้หญิงที่ถูกแฟนทอดทิ้ง ถูกคนรักทอดทิ้ง ถูกคนรักทรยศ คนที่กำลังมีปัญหาส่วนตัว คนที่ตกงาน สอบตก อกหัก ถูกทรยศหักหลัง มีกระแสพลังงานลบๆ ถามว่า เอ๊ะ เราจะรับมือยังไงกับคนที่ปล่อยกระแสพลังงานลบๆออกมา จริงๆเอ๋ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ในบางครั้งเนี่ยเราต้องดูว่าตัวเราอ่ะชอบทำอะไร ชอบทำอะไร อย่างลุงคนหนึ่งอ่ะที่เอ๋รู้จักอ่ะ แกเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แกเป็นคนชอบต้นไม้มากเลยนะ และแกก็เป็นคนที่ชอบในการเลี้ยงนก นั่นน่ะคือความสุขของแกอ่ะ เวลาแกมาทำงานอ่ะ เวลาตัวแกมาทำงานในบางครั้งแกก็เจอคนที่งี่เง่างี่เง่า คนที่เห็นคนอื่นเป็นกระโถนท้องพระโรง คนที่มีความทุกข์ คนที่เครียด คนที่มองคนอื่นเป็นเหยื่อ แล้วก็หาเรื่องกลั่นแกล้ง คนที่มองคนอื่นเป็นเหยื่อ แล้วมาหาเรื่องกลั่นแกล้ง คนที่เห็นคนอื่นเป็นกระโถนเงี้ย เราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆอะว่าเราไม่ชอบพฤติกรรม แต่ถ้าเราไม่อยากจะคบกับเขาอะก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร คือถ้าคุณน่ะแบบอยากจะคบกับคนคนนั้นต่ออะ ถ้าคุณอยากจะคบหากับคนคนนั้นเป็นเพื่อนต่อเนี่ย คุณก็บอกไปตรงๆอะว่ารู้สึกยังไง ถึงเขาจะสะเทือนใจนะ แต่คุณก็จำเป็นต้องพูด เพราะว่ามันเลิกทาสกันนานแล้วนะใช้คำว่าอะไรดี ก็คือว่า ในหลวงรัชกาลที่5เขาก็เลิกทาสกันนานแล้วอ่ะคุณก็ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทน คุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องทนกับคนบ้าๆบอๆ เพราะหลายครั้งเนี่ยบางคนน่ะก็ไม่ รักษาน้ำใจเวลาคนบางคนเนี่ยเวลาเขาคุยกับเราเขาก็ไม่ได้รักษาน้ำใจเราไงแล้วก็ชอบที่จะพูดกระแนะกระแหนเสียดสีให้เรารู้สึกสะเทือนใจ คุณก็ควรจะบอกเขาไปตรงๆอ่ะว่าเราไม่ชอบนะในสิ่งที่เขาพูดโดยที่ว่าเราก็พูดกับเขาด้วยเหตุผล ไม่ใช่พูดแบบ อาละวาดโวยวายกรี๊ดกราดด่าอะไร ไม่ใช่ ก็พูดกับเขาดีๆอ่ะ พูด ก็คือขั้นตอนแรกอ่ะก็พูดกับเขาดีๆอ่ะว่า เราไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำนะ ก็พูดกับเขาดีๆว่าพฤติกรรมของคุณน่ะฉันไม่ชอบนะ พฤติกรรมของคุณน่ะฉันไม่ชอบ แต่คนบางคนเนี่ยถึงเราจะพูดกับเขาดีๆบางทีเขาก็ ไม่ฟังเราก็มีนะ คือบางคนเราคุยกับเขาดีๆอ่ะบางทีเขาก็ไม่สนใจไม่แคร์ไม่สนใจ อะไรอย่างเงี้ย คนแบบเนี้ยมีเยอะนะบางทีเราไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำอ่ะเราก็บอกกับเขาตรงๆอ่ะว่าลุงหนูไม่ชอบที่ลุงทำแบบนี้นะ เนี่ย มันหนวกหูนะ ดึกแล้วอ่ะทำไมบ้านลุงอ่ะเปิดเสียงเพลงดังจัง แต่ถ้าเป็นช่วงปีใหม่สงกรานต์งานเลี้ยงงานวันเกิดงานแซยิดงานอะไรก็ตามอ่ะงานบวชอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาจะเปิดเพลงดังอะไรอ่ะอันนั้นก็ไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ได้ดังทุกวันเช่นถ้าวันเนี้ยบ้านเนี้ยเขาจะบวชลูกชายเขาจะแห่ดังหรือว่าวันเนี้ย บ้านเนี้ยเขาจะแต่งงาน บ้านหลังเนี้ยเขาจะแต่งงานบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีงานบวชอ่ะก็อาจจะเสียงดังบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะอันเนี้ยก็ไม่ใช่ เรื่องใหญ่อ่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยอ่ะว่าเฮ้ยเรา ตัวเราเองก็ต้องเป็นคนมีเหตุมีผลมีวิจารณญาณแล้วก็การไตร่ตรองที่ถูกต้องนะ เหมือนกับว่าเวลาเราเจอคนบ้าๆบอๆเนี่ยเราก็ต้องพูดกับเขาอะด้วยเหตุผลนะว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคุณกำลังทำให้คนรอบข้าง เดือดร้อนนะอย่างมีป้าคนหนึ่งอ่ะแกมีอาการทางจิตแกมีอาการทางประสาทแล้วแกอาศัยอยู่ในคอนโดซึ่งคนที่อยู่ชั้นเดียวกับแกเนี่ยเขา ทนไม่ไหวอ่ะ ตรงที่ว่าคือป้าคนนี้แกเป็นไบโพล่าแกมีอาการทางประสาทอ่ะแกก็แบบ คือจริงๆแล้วคนแบบนี้เอ๋เคยเห็นนะ จน คือคนแบบเนี้ยคือเอ๋เคยเห็นนะ แล้ว สรุปอ่ะเขาเป็นโรคประสาท คนเนี้ยเป็นโรคประสาทก็คือว่าเขาอยู่ดีๆคนคนนี้เขาก็ไปโวยวายกับ นิติกรคอนโดนะทางเจ้าหน้าที่คอนโดอ่ะ ทางเจ้าหน้าที่คอนโดเขาก็มาคุย ว่า ห้องที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยห้องที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ย เขามาร้องเรียนว่าคุณน่ะเสียงดังทั้งคืนเลยเขาได้ยินเสียงลากเก้าอี้ได้ยินเสียงลากโต๊ะทั้งคืนเลย ทีเนี้ยทางห้องเนี้ยที่ว่าเขาอยู่กันสองคนผัวเมียเขาบอกว่า เขากลับเข้าบ้านมาอาบน้ำก็นอนแล้วมีดูหนังบ้างดูทีวีบ้างก็ดูเบาๆไม่เคยลากเก้าอี้ลากโต๊ะอะไรเสียงดังเลยนะ ทีเนี้ย ทางนิติกรอ่ะเขาก็มาบอกว่าห้องข้างๆบอกว่าเขาไม่เคยทำเสียงดังทีเนี้ยทางผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็ เหมือนเขามีอาการทางจิตน่ะเขาก็ไม่ฟังอ่ะเขาก็ วันดีคืนดีเขาก็ออกไปด่า วันดีคืนดีเขาก็ออกไปด่าข้างห้องอ่ะไปตะโกนด่าอะไรแบบเนี้ย แต่ข้างห้องเขาก็ขี้เกียจ จะแบบ เหมือนเขาก็ขี้เกียจจะยุ่งด้วยอ่ะแต่บางทีเขารำคาญอ่ะเขาก็จะมาขอคุยพอทางผู้ชายจะมาขอคุยอ่ะทางนิติอ่ะก็ต้องขึ้นมาเคลียร์เพราะว่าทางข้างห้องอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยคุณอ่ะจะไปทำร้ายร่างกายเขาเขาก็เลยโทรมาหานิติ ทางข้างห้องเขาก็เลยแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนกับว่า เหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะและอยู่ดีๆก็เจอแบบ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่อยู่ดีๆก็เจอคนบ้ามาหาเรื่องอะสุดท้ายอะ ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ว่าทางผู้ชายอะเขาย้ายไปทำงานที่อื่น ทีเนี้ยทางเมียก็เก็บข้าวเก็บของย้ายไปซึ่งห้องเนี้ยเขาก็แจ้งกับทางนิติอะว่าเขาต้องย้ายไปทำงานที่อื่น แล้วก็ห้องเนี้ยฝากดูด้วยเพราะว่าเขาจะไม่มาอยู่อ่ะอาจจะแบบประมาณนานอาจจะเป็นปีเพราะมันเป็นคอนโดไงปรากฏว่าช่วงที่สองผัวเมียเนี้ยไม่มีใครอยู่ห้องอะนะ ทางผู้หญิงคนเนี้ยก็ลงไปร้องเรียนนิติคอนโดอะบอกว่าข้างห้องอะลากเก้าอี้เสียงดังทั้งคืนเลย ทางนิติก็ บอกว่า คนที่อยู่ข้างห้องคุณน่ะเขาย้ายไปทำงานที่อื่นน่ะ2 เดือนแล้วแล้วส่วนข้างห้องคุณอีกด้านหนึ่งอ่ะ ก็ไม่มีคนอยู่ คือห้องข้างๆอ่ะไม่มีใครอยู่ แล้วห้องข้างๆเนี่ย เขาก็มันเป็นคอนโดอ่ะเข้าใจไหมว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะมันอยู่ที่ว่าเจ้าของห้องอ่ะเขาจะแวะมานอนวันไหนหรืออะไรยังไงปรากฏว่าทางนิติอ่ะก็สรุปนะว่า คนนี้เป็นโรคประสาท เพราะว่าข้างห้องอ่ะเขาไม่ได้เสียงดังแต่ว่าทางผู้หญิงคนนี้เขามีอาการทางประสาท แล้วก็หนึ่งนะเขาจะได้ยินเสียงแบบ เขาจะมีอาการหวาดระแวงมีอาการทางประสาทน่ะเหมือนกับว่าเขาจะคิดว่าผู้ชายข้างห้องอ่ะจะมาทำร้ายเขาแล้วเขาก็มีอาการหวาดระแวงอ่ะเหมือนข้างห้องอ่ะอยากจะขอคุยกับเขาแต่เขาก็ไม่ยอมคุยด้วยก็ไปฟ้องนิติ ว่าข้างห้องจะมาทำร้ายไปฟ้องข้างห้อง ข้างห้องเนี่ยอยากจะคุยเคลียร์ด้วยทางผู้หญิงคนนี้ก็ไปฟ้องนิติว่าข้างห้องจะทำร้าย อ่ะเขาก็เลยต้องทนพอเขาไม่อยู่เงี้ยก็โทรไปบอกอีกว่าเนี่ยได้ยินเสียงลากเก้าอี้เสียงดัง ทางนิติก็บอกว่าห้องจุดห้องที่คุณอยู่อ่ะไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลย ชั้นที่คุณอยู่เนี่ยแทบจะไม่มีใครอยู่เลยข้างห้องคุณก็ไม่มีคนอยู่ ข้างซ้ายก็ไม่